ระหว่างสหรัฐอเมริกา นะครับกับฝั่งของจีน ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่เกิดหรอกครับสงคราม นะครับเพราะถ้าเกิดขึ้นมาสหรัฐอเมริกามีโอกาสแพ้มากกว่าและจีนทราบดีว่าสิ่งที่สหรัฐกำลังเดินเกมทำตอนนี้ ต้องการที่จะทำการยั่วยุ ให้เกิดสงครามเกิดขึ้นและให้จีนเป็นผู้ก่อสงคราม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนสตูดิโอมาอยู่ที่รถบ้านนะมาแคมปิ้ง วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้ต้องยอมรับว่าสถานการณ์กำลังตึงเครียด หลังจากที่แนนซี่เพโลซีนะครับประธานรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ ปรากฏว่าเดินทางไปที่ไต้หวัน มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับมาตรการนะครับที่สหรัฐอเมริกา นะครับได้รับการตอบโต้จากฝั่งของจีน
หวังอี้ ชี้สหรัฐเป็นผู้ทำลายสันติภาพรายใหญ่ที่สุดในโลก มะกันบอกจีนไม่มีสิทธิ์โกรธ ความตึงเครียดในพื้นที่พุ่งขึ้นทันที หลังจากที่นางแนนซี่เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ เดินทางเยือนไต้หวัน เมื่อช่วงกลางดึกของวันอังคารที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยไม่สนใจคำเตือนก่อนหน้านี้ของจีน ขณะที่เพโลซีและฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนยังคงอ้างว่าสหรัฐยึดมั่นในนโยบายจีนเดียว แต่อนุญาตให้มีความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการและความสัมพันธ์ทางทหารกับไต้หวัน เพโลซีได้เขียนบทความที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์และเผยแพร่เมื่อเธอเดินทางถึงไต้หวัน โดยระบุว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่กว้างขวางขึ้น ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับทางเลือกระหว่างระบอบเผด็จการและประชาธิปไตย เราต้องยืนหยัดเคียงข้างไต้หวัน เพราะจำเป็นอย่างยิ่งที่สหรัฐและพันธมิตรจะต้องชี้แจงอย่างชัดเจน ว่าเราไม่เคยยอมจำนนต่อผู้มีอำนาจเด็ดขาด นายหวัง อี้ มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนได้ออกแถลงการณ์ระบุว่าการทรยศของสหรัฐในประเด็นไต้หวันทำให้ความน่าเชื่อถือของสหรัฐล่มสลาย นักการเมืองอเมริกันบางคนกำลังเล่นกับไฟในประเด็นไต้หวัน พร้อมเรียกสหรัฐว่าเป็นผู้ก่อวินาศกรรมและทำลายสันติภาพโดยเจตนารายใหญ่ที่สุดในโลก ทำเนียบขาวยืนยันว่าจีนไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธเคือง โดยนายจอห์น เคอร์บี้ โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอ้างว่า สหรัฐไม่ได้แสวงหาหรือต้องการวิกฤต และเราก็ไม่ต้องการเข้าไปพัวพันกับการแสดงแสนยานุภาพใดๆในเวลานี้เช่นกัน ถึงแม้จะพูดเช่นนั้น แต่เจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อก็ระบุว่ากองทัพสหรัฐจะเพิ่มการเคลื่อนไหวในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในระหว่างการเยือนของเพโลซี โดยเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan รวมถึงกลุ่มเรือโจมตีของสหรัฐได้เข้าประจำการอยู่ในทะเลฟิลิปปินส์ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว แทงที่หัวใจ สหรัฐคว่ำบาตรรัสเซียอีกชุดใหญ่ รวมเมียเก็บปูติน สหรัฐประกาศมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ โดยคราวนี้มีชื่อของหญิงสาวซึ่งร่ำลือกันว่าเป็นภรรยาลับของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินรวมอยู่ด้วย กระทรวงการคลังสหรัฐประกาศวันนี้ 2 สิงหาคม ว่ารัฐบาลอเมริกันได้ระงับการออกวีซ่าให้แก่อาลีนา มาราตอฟนา คาบาเอวา ซึ่งเป็นอดีตนักกีฬายิมนาสติกโอลิมปิกชาวรัสเซีย และอดีตสมาชิกสภาดูมารวมถึงอายัดทรัพย์สินอื่นๆของเธอด้วย สหรัฐอ้างว่าคาบาเอวามีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับปูติน เคยเป็นผู้นำ เจ้าหน้าที่ ผู้บริหารระดับสูง หรือสมาชิกคณะกรรมการบริหารของรัฐบาลรัสเซีย อีกทั้งยังดำรงตำแหน่งประธานบริษัท National Media Group ซึ่งทำกิจการโทรทัศน์ วิทยุ และสื่อสิ่งพิมพ์ที่เผยแพร่ข้อมูลสนับสนุนการทำสงครามรุกรานยูเครน หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานเมื่อเดือนเมษายนว่า สหรัฐอยู่ระหว่างการพิจารณาคว่ำบาตรคาบาเอวา แต่ก็เกรงว่ากระทำเช่นนั้นจะยิ่งกระพือความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจ เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าเธอคือหญิงสาวคนสนิทของผู้นำรัสเซีย คาบาเอวาเคยถูกสหภาพยุโรปหรือ EU และสหราชอาณาจักรคว่ำบาตรมาแล้วก่อนหน้า บทลงโทษของกระทรวงการคลังสหรัฐระลอกนี้ยังครอบคลุมมหาเศรษฐีและผู้มีอิทธิพลในรัสเซียคนอื่นๆ ตลอดจนผู้ผลิตเหล็กกล้ารายใหญ่และบริษัทในเครือ และสถาบันการเงินแห่งหนึ่งซึ่งถูกครหาว่าช่วยทางการรัสเซียหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร ขณะเดียวกันแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ประกาศคว่ำบาตรผู้มีอิทธิพลชาวรัสเซียอีก 3 คน รัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงคมนาคมรัสเซีย 1 แห่ง บุคคล 4 ราย และนิติบุคคลอีก 1 ราย ที่เข้าไปปฏิบัติการในดินแดนยูเครนอย่างผิดกฎหมาย รวมถึงหน่วยงานด้านกลาโหม และเทคโนโลยีของรัสเซียอีก 24 แห่ง สหรัฐยังใช้มาตรการจำกัดการออกวีซ่าให้แก่เจ้าหน้าที่รัสเซีย 893 คน และเจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างชาติอีก 31 คน ซึ่งสนับสนุนให้รัสเซียผนวกดินแดนไครเมีย ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของยูเครน สื่อต่างประเทศรายงานว่าผลสำรวจของแกลลัปโพลที่เผยแพร่ในวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม ระบุชาวอเมริกามองเงินเฟ้อที่พุ่งสูง การบริหารจัดการที่ย่ำแย่ และสถานะทางเศรษฐกิจ คือปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศ และเหลือเพียงแค่ 1% ที่พาดพิงถึงรัสเซีย แม้ว่าความขัดแย้งยูเครนยังคงเป็นข่าวสำคัญในสหรัฐ แต่สัดส่วนของผู้ตอบแบบสอบถามของแกลลัปโพลระหว่างวันที่ 5 ถึง 26 กรกฎาคม มีความกังวลต่อพฤติกรรมของรัสเซียลดลงอย่างมาก หลังแตะระดับ 9% ในเดือนมีนาคม หรือเดือนต่อมาหลังจากรัสเซียเปิดปฏิบัติการรุกรานยูเครน เรื่องของการทำแท้งกลายเป็นประเด็นที่โดดเด่นขึ้นมาประเด็นหนึ่ง โดยมีชาวอเมริกัน 8% ที่ระบุว่ามันเป็นปัญหาร้ายแรงที่สุดในประเทศ ถือเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 1984 มีขึ้นตามหลังศาลสูงสหรัฐพิพากษาในเดือนมิถุนายน ลบล้างคำพิพากษาเดิม คำตัดสินประวัติศาสตร์ปี 1973 ที่รับประกันสิทธิตามรัฐธรรมนูญในการทำแท้งในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ อย่างไรก็ตามประเด็นเกี่ยวกับการทำแท้งยังคงตามหลังปัญหาอื่นๆอีก 3 ประเด็น ประกอบด้วยเงินเฟ้อและความบกพร่องของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนอย่างละ 17% ส่วนประเด็นเศรษฐกิจทั่วไปอยู่ที่ 12% ทั้งนี้รัสเซียไม่ใช่ข่าวพาดหัวของสื่อมวลชนสหรัฐประเด็นเดียวที่ประชาชนชาวอเมริกาเริ่มไม่ให้ความสำคัญ โดยจากผลสำรวจของแกลลัปโพลพบว่ามีหลายประเด็นที่อเมริกันชนปลีกตัวออกห่าง ในนั้นรวมถึงโรคระบาดใหญ่โควิด -19 สภาพอากาศรุนแรง ภาวะโลกร้อน และการพิจารณาไต่สวนเหตุจลาจลบุกรัฐสภาในวันที่ 6 มกราคม 2021 ของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร เผลอหลุดปาก รัสเซียอ้างเจ้าหน้าที่เคียฟเผยเอง สหรัฐมีบทบาทโดยตรงในสงครามยูเครน รัสเซียในวันอังคารที่ 2 สิงหาคม กล่าวหาสหรัฐอเมริกาเกี่ยวพันโดยตรงในสงครามยูเครน โดยอ้างอิงรายงานของสื่อมวลชนสหราชอาณาจักร ขณะเดียวกันเรือบรรทุกธัญพืชยูเครนป้อนสู่ตลาดโลกลำแรก นับตั้งแต่มอสโกเปิดฉากรุกรานเคียฟได้ทอดสมออย่างปลอดภัยภายนอกชายฝั่งตุรกีแล้ว หลังการเดินทางที่ปราศจากปัญหาใดๆ จบแบบไหน สื่อมะกันแฉ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่ไว้ใจเซเลนสกี้ ท่ามกลางความขัดแย้งรัสเซีย มีความไม่ไว้วางใจกันอย่างสุดขั้วระหว่างรัฐบาลสหรัฐของประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครน คอลัมนิสต์ของนิวยอร์กไทมส์รายหนึ่งกล่าวอ้างในบทความที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม โทมัส ลี ฟรีดแมน คอลัมนิสต์ด้านกิจการต่างประเทศของนิวยอร์กไทมส์ระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันกับเคียฟไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น ในทางลับแล้ว เจ้าหน้าที่สหรัฐมีความกังวลเกี่ยวกับผู้นำยูเครนมากมาย มากกว่าที่พวกเขาจะแสดงอย่างเปิดเผย ฟรีดแมน นักเขียนผู้ชนะเลิศรางวัลพูลิเซอร์ 3 สมัยระบุ มีความไม่ไว้วางใจกันอย่างสุดขั้วระหว่างทำเนียบขาวและประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนมากกว่าที่เป็นข่าวอย่างมาก จีนประกาศห้ามนำเข้าสินค้าไต้หวันกว่า 100 แบรนด์ ตอบโต้เพโลซีเยือนไทเป จีนประกาศห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารจากไต้หวันกว่า 100 แบรนด์ โดยเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการตอบโต้ที่แนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจะเดินทางถึงกรุงไทเปเมื่อช่วงกลางดึกวันนี้ เรื่องอื่นสำคัญกว่า ชาวอเมริกันไม่มองรัสเซียเป็นปัญหาใหญ่อีกต่อไป ชาวอเมริกามองเงินเฟ้อที่พุ่งสูง การบริหารจัดการที่ย่ำแย่ และสถานะทางเศรษฐกิจคือปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศ และเหลือเพียงแค่ 1% ที่พาดพิงถึงรัสเซีย ผลสำรวจของแกลลัปโพลที่เผยแพร่ในวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม ไต้หวันชี้ จีน ซ้อมรบรอบเกาะเป็นภัยคุกคามต่อท่าเรือและชุมชนเมือง ยันพร้อมป้องกันเต็มที่ กระทรวงกลาโหมไต้หวันประณามแผนการซ้อมรบใหญ่ยิงกระสุนจริงของจีน ว่าเป็นภัยคุกคามต่อท่าเรือสำคัญและชุมชนเมือง พร้อมประกาศยกระดับการป้องกัน และจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างเด็ดขาด ท่ามกลางสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันที่ร้อนระอุอย่างหนัก จากการที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐไปเยือนไทเป โสดไม่เซ็ง สส.ฟิลิปปินส์เสนอร่างกฎหมายให้เงินอุดหนุนพิเศษคนไม่มีคู่ สส.ฟิลิปปินส์เสนอร่างกฎหมายเพิ่มสวัสดิการและเงินอุดหนุนพิเศษให้แก่พลเมืองที่เป็นโสดเพื่อช่วยเหลือคนไม่มีคู่จำนวนมากที่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว เพื่อเสรีภาพ ประชาชนส่งเสียงเชียร์ลั่นระหว่างเครื่องเพโลซีบินเหนือไทเป ตึกระฟ้าเปิดไฟขอบคุณดีใจ ฝ่าวงล้อมปักกิ่งมาจนได้ คำพูดครั้งประวัติศาสตร์ เรามาอย่างเป็นมิตรที่ไต้หวัน เรามาอย่างสันติในภูมิภาค สำนักข่าวเอเจนซีส์รายงานเกาะติดการเดินทางถึงไต้หวันของประธานสภาคองเกรสสหรัฐ แนนซี่ เพโลซี ครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในคืนวันอังคารที่ 2 สิงหาคม ประชาชนไต้หวันแห่รอคอยต้อนรับคึกคัก ส่งเสียงเชียร์ดังลั่นระหว่างเครื่องอยู่เหนือกรุงไทเป ตึกสูงระฟ้าไต้หวันเปิดไฟแสดงความขอบคุณเพโลซีอย่างจริงใจ ที่สามารถฝ่าวงล้อมปักกิ่งเข้ามาถึงไต้หวันได้สำเร็จ กระทรวงกลาโหมไต้หวันแถลง fake news เครื่องบินรบจีน Su-35 ได้กำลังข้ามช่องแคบไต้หวัน ก่อนเครื่องบินเพโลซีกำลังลงจอด ผู้นำประธานสภาคองเกรสสหรัฐกล่าวครั้งประวัติศาสตร์ เรามาอย่างเป็นมิตรที่ไต้หวัน เรามาอย่างสันติในภูมิภาค
หลังจากที่จีนนะครับขู่ในกรณีของแนนซี่ โพโลซีประธานรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาเดินทางเข้าไปไต้หวันเมื่อไหร่ฮะก็อาจจะถูกสอยถึงเวลาสหรัฐกลัวที่ไหน นะครับสหรัฐอเมริกาเปิดปฏิบัติการนะฮะโชว์แล้วก็ออกแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เรื่องการลอบสังหาร นะผู้นำกลุ่มอัลกออิดะ ในอัฟกานิสถานซึ่งก็ทำให้อัฟกานิสถานเกิดความระส่ำระสาย หลังจากสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในอัฟกานิสถาน นะครับในขณะเดียวกันก็ส่งแนนซี่โพโลซีประธานสภานะครับเข้าไปสนับสนุนไต้หวัน นะฮะเป็นหลักการแบ่งแยกและปกครองนะครับโฆษก ของทาง จีนนะฮะประเทศจีนหวังอี้นะก็ประณามการกระทำของ ไต้หวันฮะที่ทำการยุ <coughs> ยง นะครับแบ่งแยกไต้หวัน นะฮะก็มีนักร้อง มายืนยันนะบอกว่าจีนมีหนึ่งเดียวในโลก นะครับซึ่งก็สนับสนุน เรื่องของการรวมจีนกับไต้หวันนะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้เป็นไปด้วยความตึงเครียดเพราะจีนก็ทำการซ้อมรบด้วยกระสุนจริง นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็คว่ำบาตร นะครับในฝั่งของ ไต้หวันด้วยการงดซื้อสินค้า 2-3,000 ชนิด ที่มาจากไต้หวันทั้งหมด นะครับเป็นการต่อต้านและคว่ำบาตร นะครับในกรณีที่แนนซี่โพโลซีเดินทาง นะครับไปยังไต้หวันนะครับในส่วนของ ยูเครนนะครับยูเครนน่าสนใจฮะปรากฏว่าตอนนี้ ก็มีรายงานของสื่อของสหรัฐอเมริกาเริ่มเปลี่ยนท่าทีนะครับบอกว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้ กำลังไม่ไว้ใจ นะครับประธานาธิบดีของยูเครน นะครับ ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครน นะครับจู่ๆก็ไม่ไว้ใจนะเกิดขึ้นหลังจากที่ยูเครนกำลังพ่ายแพ้ สงครามอย่างต่อเนื่องและล่าสุด นะครับรัสเซียเข้าทำการยึดสถานี นิวเคลียร์นะครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไว้ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ประณามนะครับว่าการยึดดังกล่าวเนี่ย ใช้สถานีนี้เป็นตัวค้ำประกันนะครับในขณะที่ รัสเซียก็เปิดโปง นะครับว่าเจ้าที่ของฝั่งของยูเครนเองก็ออกมายอมรับว่าสหรัฐอเมริกาเป็นกลไกสำคัญเป็นตัวตัดสินใจสำคัญที่ทำให้ยูเครนนั้นก้าวสู่สงคราม สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วสงครามจะเกิดขึ้นหรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือมีการจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารของฝั่งไทย นะครับทหารของประเทศต่างๆในฝั่งของเอเชียจับตามองกันนะครับว่าจะเกิดสงครามหรือไม่ ระหว่างสหรัฐอเมริกา นะครับกับฝั่งของจีน ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่เกิดหรอกครับสงคราม นะครับเพราะถ้าเกิดขึ้นมาสหรัฐอเมริกามีโอกาสแพ้มากกว่าและจีนทราบดีว่าสิ่งที่สหรัฐกำลังเดินเกมทำตอนนี้ ต้องการที่จะทำการยั่วยุ ให้เกิดสงครามเกิดขึ้นและให้จีนเป็นผู้ก่อสงคราม นะครับหลักที่สหรัฐทำอยู่เรียกว่าหลักการแบ่งแยกและปกครอง นะครับต้องการแบ่งแยกจีนเป็น3ส่วน4ส่วนด้วยซ้ำไปนะครับ1แบ่งเป็นไต้หวัน2เป็นฮ่องกง3เป็นซินเจียงนะครับเพื่อที่จะลดอำนาจอิทธิพลของจีนให้น้อยลงและไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครน นะครับที่ทำการสนับสนุนฝั่งของรัสเซียแต่เหตุการณ์ที่สหรัฐทำขึ้น นะครับก็ปรากฏว่า ทางรัสเซีย ทางเกาหลีเหนือประกาศยืนข้างจีนอย่างเป็นทางการนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสงครามยังไม่เกิดหรอกครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดกลายเป็นสงครามทางการค้าส่วนสงครามอาวุธคงต้องใช้เวลาขู่กันไปขู่กันมาอีกนาน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองวันที่ 12นะครับสิงหาคมวันที่ 26 หรือ 27 นะครับสิงหาคม นะครับจะเป็น timing หรือเวลาที่จะบอกถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่จนถึงขณะนี้ นะครับความรุนแรงนะครับที่จะเกิดขึ้นนั้นมีหรือไม่ก็คงจะยังไม่น่ามีนะครับจุดแตกหักก็มี 26 27 สิงหา 12 สิงหา นะครับแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยสิ่งที่น่าจับตามองคือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้และในกรุงเทพมหานคร นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไหวหวั่น ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.